แปดเอสเป็นสอง
นี่ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านราดหน้าโก๊ะครัวนะนี่บอกให้เลยว่าร้านนี้สองกระทะใหญ่มากนะ นะ บอกให้เลยว่ากระทะหนึ่งทำเป็นร้อยจานร้อยถุง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกัน โหอย่างร้อนไฟอย่างแรง นี่เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยนะเฮีย นี่ใส่ที่กี่โลนะหมูอะ ไฮเฮีย
อ๋อสองโลครับ
สองโล นี่ อันนี้คือเจ้าของร้านตัวจริงเสียงจริง นี่ อันนี้กระทะนึงได้กี่จานนะครับ ประมาณประมาณ
สี่สี่สิบจาน
สี่สิบจานต่อหนึ่งกระทะ นี่เฮียบอกไม่พอ หมูอัดเข้าไปอีก นี่ อันนี้ก็จะเป็นผัดซีอิ๊วนะ
ไอ้ผัดผักไม่ใช่ผัด
ฮะ ผัดผัก <laughs> นี่ มาดูกันว่าเขาปรุงกันยังไง กระทะเดียว สี่สิบห้าสิบจาน นี่ นี่ ลีลาไม่ธรรมดา บอกแล้วคนนี้ นี่ โอ้ สอนเข้ากล้อง <laughs> นี่ เห็นปรุงแบบนี้นะบอกให้เลยว่าอร่อยมากอร่อยไหมเฮีย ตอบไม่ถูกต้องอร่อยสิ
อร่อยสิเออ
เอ อ
เฮ้ย stop stop
นี่เห็นปรุงกันเยอะๆแบบนี้บอกให้เลยว่าอร่อยจริง นี่ตอนนี้ออเดอร์มารอเพียบแล้ว นี่ นี่ตอนนี้รอ รอผักสุกรอผักสุก
รอเดือด
ตอนนี้ขายจานเท่าไหร่เลยเฮีย
ฮะ
ขายจานเท่าไหร่
ด้านหน้าสี่สิบห้า
ราดหน้าสี่สิบห้า ผัดซีอิ๊วอ่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ นะทุกคนลองคิดดูนะกะละมังนี้นะ เอ้ยกระทะนี้สี่สิบห้าสิบจานคูณสี่สิบห้าเข้าไป กระทะละเท่าไหร่คูณกันเอาเอง นะพิกัดร้านอยู่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะร้านนี้ขายทุกวันเป็นตำนานแล้วร้านนี้กี่ปีแล้วนะเฮีย
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีไปแล้วร้านนี้นะ ตำนานตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ รับรองว่าเจ้าแรกและเจ้าเดียว บนสนามนี้นะเฮียนะ เจ้าแรกบนสนามเลย
ไม่ใช่มีเจ้าแรก
อ๋อ
มีเจ้าที่สอง
เจ้าที่สอง
ขายก่อนเรา
บนสนามนี้นะ นี่ตอนนี้ออเดอร์รอเพียบแล้วลูกค้า เต็มหน้าร้านแล้ว นี่เดี๋ยวซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆ <laughs> ไม่เห็นทำไมเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้เมื่อกี้ซูมในกระทะเมื่อกี้ไม่เห็น
ไม่ทำแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวปีดนิ้ว
นี่
แต่อันนี้
ตอนนี้รอผักสุกนะ นี่ดูดูดูลูกค้าโอ้โหเต็มหน้าร้านเลยตอนนี้นี่ นะยืนรอกัน
รอบนึงแหงนึง ด้านแรกครับ ไอแห้งเป็นสอง
นี่ <laughs> เฮียเล่นกล้องเฮียเล่นกล้อง นี่
นะครับ มันสี
อันนี้ผัดซีอิ๊ว
สองเสริมสองอ่ะ
นี่น่ากินไหมเอ่ยโอ้ย นี่ นี่กระทะหนึ่งตักไม่หยุดเลยตอนนี้ นี่ นี่ โอ้พัดลม โชว์ความเหนียวโชว์ความเหนียว นี่
แล้วก็มีของแห้งหนึ่ง
การใช้งานเหมือนกัน
นี่อันนี้ก็เป็นผัดซีอิ๊ว อันนี้ผัดซีอิ๊วมีกรอบเหรอ สั่งได้เลยนะครับ เอาอะไรดีครับ บอกเลย เส้นใหญ่ราดหน้า นี่นะ ใหญ่หนึ่งบีขาวสองทานที่ร้านอ่ะถ้าใครจะมาร้านนี้นะอยู่ตลาดพิกัด ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะขายทุกวันนะครับร้านนี้นะ นะฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะถ้าใครจะมานะครับโอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมติดตามเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ